นรกมีจริงไหม มีหรือไม่ เดี๋ยวเราลองคิดไปพร้อมกันนะครับ อู้ธรรมกำเมือง ธรรมะร่วมสมัย สวัสดีครับ เรายังไม่ต้องไปไกลถึงนรกแบบในหนังหรือตำนาน เอาแค่ในโลกนี้ก่อนก็พอ ลองคิดจากสิ่งที่เรารู้และเคยเจอก่อนนะครับ ใครเคยฝันบ้างครับ ตอนฝันดีไม่อยากตื่นเลยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นฝันร้ายล่ะ เคยไหม ฝันร้ายชนิดที่ทรมานจนแทบทนไม่ไหว รู้สึกกลัว อึดอัด เจ็บปวด แต่ตื่นไม่ได้ ต้องอยู่ในฝันร้ายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแทบจะขาดใจอยู่ข้างใน แล้วลองถามใจเราดู ความรู้สึกแบบนั้นมันต่างจากนรกตรงไหน บางทีนรกอาจไม่ใช่แค่ที่อยู่หลังความตาย แต่อาจหมายถึงสภาพจิตใจที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยทุกข์แบบต่อเนื่อง แบบที่ไม่มีใครช่วยเราออกมาได้เลย นรกอาจอยู่ตรงนี้ก็ได้ หากเราไม่รู้จักทำ ไม่รู้จักทางออกจากความทุกข์ ถ้าชอบธรรมะร่วมสมัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อู้ธรรมกำเมือง เพื่อจะได้ไม่พลาดบทความใหม่ๆ ขอบคุณครับ